สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Steam นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับปิดไม่ให้คนอื่นนะครับเห็นข้อมูลต่างๆของเราบนโปรไฟล์นะครับคนอื่นจะเห็นประมาณนี้นะครับเห็นว่าโปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ไม่แสดงข้อมูลอะไรเลยวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Steam และล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นเอาเมาส์ไปชี้ที่ชื่อโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่เมนูย่อยโปรไฟล์ตรงนี้หนึ่งที จากนั้นให้กดไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับหรือว่า edit profile ตรงนี้นะครับที่ลูกศรชี้ และในเมนูทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับหรือเมนูทางด้านล่างสุดนะครับ
Okay.
และก็ทางด้านขวามันจะเปลี่ยนไปแบบนี้ให้สังเกตตรง My Profile นะครับหรือว่าโปรไฟล์ของฉันนะครับทางด้านหลังของเพื่อนๆจะเป็นสาธารณะหรือ Public อยู่ตรงนี้นะครับให้กดลงไปได้เลย แล้วก็กดที่เมนูสุดท้ายนะครับหรือส่วนตัวนะครับชึบและเมื่อมันขึ้นบันทึกแล้วนะครับเพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน Steam ได้ตามปกติเลยครับผมเพียงเท่านี้นะครับเมื่อคนอื่นมาดูที่โปรไฟล์ของเรานะครับก็จะไม่เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วครับผมก็จะเห็นเพียงแค่ชื่อของเราด้านบนนะครับส่วนข้อมูลทางด้านล่างตรงนี้ว่าเราเคยเล่นเกมอะไรหรือว่ามีเพื่อนเป็นใครบ้างก็จะไม่เห็นนะครับโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ